เจ้าคณะภาค และเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าคณะใหญ่ ได้จัดให้มีการประชุมอบรม ท่านทั้งหลาย ในแต่ละถิ่นและที่ จุดประสงค์ก็คือว่าเพื่อเตรียมความพร้อม ของเราทั้งหลาย ท่านจะเห็นว่าเพราะเหตุไร การฝึกซ้อมอบรมพระอุปัชฌาย์นี้ ท่านจึงเข้มงวดกวดขันอย่างมาก เหตุผลก็คือว่า อย่างที่ผมได้เรียนถวายว่าการสร้าง และทำ เสกบุคคลให้เป็นพระนั้นน่ะ ไม่ใช่เป็นเรื่อง ง่าย และไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆทุกอย่างนั้น ทำให้ถูกต้องตามพระวินัยนิยม ที่ทรงบัญญัติไว้ คนอื่นนอกจาก